You are listening to The Library Podcast.
สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast ในช่วง The Article ครับ ในวันนี้ผมนำบทความในเรื่องของการพัฒนาตัวเองมาให้คุณผู้ฟังผ่าน podcast ในวันนี้ครับ เป็นเรื่องของการปฏิเสธครับ แน่นอนว่าหลายคนกลัวที่จะปฏิเสธ ผมเคยมีความรู้สึกเหล่านี้เกิดขึ้นครับ เมื่อก่อนผมเป็นคนไม่กล้าปฏิเสธ จนเมื่อผมปล่อยให้นิสัยเหล่านี้ไม่ได้รับการแก้ไข สุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าผมเสียเวลากับสิ่งที่ผมไม่ได้อยากทำเยอะมากๆ ซึ่งถ้าเราไม่ได้ตระหนักในข้อนี้ เราจะเสียเวลาไปกับสิ่งไม่สำคัญเยอะ ผมจึงอยากนำบทความนี้มาให้คุณผู้ฟังครับ The Eight No that lead me to success แปดสิ่งที่คุณต้องกล้าปฏิเสธเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จของชีวิต หากผมพูดถึงการปฏิเสธครับ หรือการกล้าที่จะ say no สำหรับผมแล้วมันเป็นสิ่งจำเป็นครับในที่ทำงานและในชีวิตประจำวันของคุณ อย่างที่ผมได้บอกไปเลยครับ ถ้าคุณเป็นคนไม่กล้าปฏิเสธ เท่ากับว่าคุณปล่อยให้โชคชะตานำพาคุณไปโดยที่คุณไม่ได้ลงมือเปลี่ยนแปลงอะไรด้วยตัวเองเลย นิสัยที่ไม่ได้ปรับปรุง นิสัยที่ไม่ได้พัฒนา คุณจะเรียกสิ่งเหล่านั้นในท้ายที่สุดว่าเป็นโชคชะตาครับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับที่สตีฟ จ็อบส์เชื่อว่าความสำเร็จเกิดจากการ say no หรือการกล้าที่จะปฏิเสธ เขาเปิดโอกาสที่คุณไม่ต้องฝืนใจไปทำในสิ่งที่คุณไม่ต้องการหากคุณปฏิเสธเป็น ในขณะเดียวกันการปฏิเสธเป็นการเปิดพื้นที่ให้คุณได้จดจ่อกับสิ่งที่คุณอยากที่จะลงมือทำจริงๆครับ เพราะในที่สุดแล้วไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมาย อยากจะมีทักที่ทำอะไรสำเร็จเยอะเท่าไหร่ก็ตาม คุณไม่สามารถทำทุกอย่างได้ทั้งหมดในการลงแรงเพียงชั่วข้ามคืน ดังนั้นการโฟกัสในสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆ เป็นเรื่องสำคัญมากๆครับ ผมขอยกประโยคอันคลาสสิกจากปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์มาให้ครับ The difference between successful people and rarely successful people is that rarely successful people say no to almost everything. ความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จและคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆครับ คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ เขาปฏิเสธเกือบทุกอย่างและพุ่งเป้าไปในสิ่งที่เขาตัดสินใจเลือกให้เป็นสิ่งสำคัญจริงๆครับ ผมกล้าบอกเลยว่าผมยึดประโยคนี้ในการที่จะตัดสินใจในทุกๆเรื่อง เพราะผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่มีโอกาสหลายอย่างเข้ามา แต่ผมจะใช้เวลาในการตัดสินใจว่าโอกาสที่ผมกำลังจะได้รับ จะนำผมไปสู่เป้าหมายที่ผมได้วางแผนไว้อยู่หรือเปล่า ทำไมผมก็จะปฏิเสธไปโดยไม่ลังเลครับ ซึ่งหากคุณเป็นคนที่ตอบตกลงหรือใช่กับทุกๆโอกาสอยู่ตลอดเวลาสำหรับผมแล้วเป็นเรื่องใหญ่มากครับคุณผู้ฟัง มันถึงเวลาเรียนรู้ที่จะยืนหยัดไม่ทำในสิ่งที่คุณไม่ต้องการจริงๆ บทเรียนที่ผมจะพูดต่อไปนี้ครับ สามารถช่วยคุณผู้ฟังได้อย่างแน่นอน แปดสิ่งที่คุณต้องกล้าปฏิเสธ เพื่อที่คุณจะตัดสินใจมุ่งไปสู่ความสำเร็จและความสุขด้วยการตัดสินใจของคุณเองครับ บทเรียนที่หนึ่งครับ Say no to your need to always be right ปฏิเสธที่จะเป็นฝ่ายถูกในทุกๆเรื่อง แน่นอนครับบางครั้งเวลาเราต้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับใคร หรือถ้าหนักหน่อยก็อาจจะเป็นการโต้เถียงกับคนใกล้ตัว เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นฝ่ายถูกอยู่เสมอแน่นอนครับเราอยากจะเป็นฝ่ายถูกในทุกๆครั้ง ทุกๆคนต้องพบเจอกับความรู้สึกเหล่านี้ครับและในฐานะมนุษย์ที่เต็มไปด้วยสารเคมีแห่งความรู้สึกแล้ว ในบางครั้งเราไม่สามารถยืนหยัดกับความคิดที่ว่าสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราเชื่ออาจจะผิดก็ได้แน่นอนเราจะมีอีโก้เข้ามาขวางกั้น ฉะนั้นแล้วคุณต้องเป็นคนบริหารความรู้สึกที่อยากจะเป็นฝ่ายถูกให้ดีครับ สิ่งที่คุณเชื่ออาจจะผิดไปก็ได้และมันบ่อยมากที่จะเป็นเช่นนั้นเราทุกคนมีบางอย่างที่เข้าใจผิดเสมอและคุณไม่มีสิทธิ์ไปบังคับให้ใครก็ตามมาเชื่อตามคุณ ผมมีวิธีหนึ่งที่ผมชอบมากครับและในทุกวันนี้ผมก็นำวิธีเหล่านั้นมาใช้ ไม่ว่าคุณจะมีความคิดเห็นหรือกำลังโต้เถียงกับใครถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้คิดจะเชื่อในสิ่งที่คุณพูด ไม่ใช่หน้าที่ของคุณครับที่จะไปเปลี่ยนความคิดเขาหากเขาไม่ได้ตั้งใจฟังคุณจริงๆ สิ่งที่คุณจะทำได้และเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณดูฉลาดมากที่สุดก็คือการพูดขอบคุณครับ เวลาที่คุณต้องการสื่อสารกับใครและเขาไม่เห็นด้วยหรือหากอีกฝ่ายทำท่าทีกิริยาที่ไม่ดีกับคุณการพูดขอบคุณเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณเป็นคนที่มีความสูงส่งทางจิตใจอย่างสง่างามครับผมใช้วิธีนี้ในทุกๆครั้งที่จะต้องโต้เถียงกับใคร คำพูดที่จะติดปาก ออกมาจากปากผมเสมอก็คือขอบคุณครับและหลังจากนั้นอาจจะค่อยๆแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันซึ่งถ้าคุณผู้ฟังสามารถฝึกนิสัยนี้ได้ดีแล้วคุณจะเป็นคนที่ดูถ่อมตัวและที่สำคัญคือคุณจะเรียนรู้ในสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังจะพูดได้ดีมากๆครับ ข้อที่สองครับ Say no to your need to control everything ปฏิเสธที่จะไปควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง ในข้อนี้ผมอาจจะพูดยาวนิดนึงนะครับแต่เนื้อหาต่อไปนี้มีคุณค่าที่คุณควรฟังมาก ชีวิตเราครับมีหลายสิ่งมากเหลือเกินที่เราไม่สามารถควบคุมหรือแม้แต่จะรับมือได้และที่สำคัญคือสิ่งเหล่านี้มีมากกว่าสิ่งที่คุณจะควบคุมได้ซะอีกครับคุณไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแต่คนที่ประสบความสำเร็จนั้นเขาโฟกัสในสิ่งที่เขาควบคุมได้ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเห็นคนที่มีความประสบความสำเร็จเขาจะดูมีความสุขุมมีความเป็นผู้นำในแทบทุกสถานการณ์พูดง่ายๆคือเขาจะไม่ freaking out เขาจะไม่สติแตกเวลาเจอเหตุการณ์ร้ายๆครับ มีเหตุการณ์ที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังครับคุณผู้ฟังรู้จักโทมัสอัลวาเอดิสันอย่างแน่นอนเรารู้จักเขาในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จก็จริงครับ แต่หากเราได้ยินชีวประวัติเขาคร่าวๆแล้วกว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ได้ความผิดพลาดความผิดหวังความล้มเหลวที่เขาเจอมันหนักหนาสาหัสกว่าที่คนคนหนึ่งจะเข้าใจได้ครับ มีเหตุการณ์หนึ่งครับในปีคศหนึ่ง แปดสี่เจ็ด เขาถูกครูตีตาว่าเขาเป็นคนโง่ไม่สามารถเรียนรู้อะไรได้เลย เขาไม่เคยถูกมองในฐานะเด็กฉลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว และเหตุการณ์ที่น่าตกใจที่สุดของคนคนนี้ครับ คือในปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ โรงงานที่เขาทำการวิจัยและทดลอง ทุกผลงานที่มีที่เขาได้เคยสร้างไว้ครับ ถูกไฟเผาทั้งโรงงานในวันนั้น แต่สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น มันน่าสนใจครับ เมื่อโทมัส อัลวาเอดิสันครับ ได้มาเห็นกองไฟที่กำลังลุกไหม้เผาโรงงานของเขาจนวอดวายนั้น สิ่งที่เขาทำครับคุณผู้ฟัง เขาบอกให้ลูกชายของเขาไปเรียกแม่และเพื่อนๆมาดู พร้อมกับบอกว่า ไปเรียกแม่มาเร็ว เราจะไม่มีโอกาสได้เห็นไฟไหม้ในครั้งนี้อีกแล้ว นี่เป็นโอกาสที่หาได้ยากมากๆ ไปเรียกแม่และก็เพื่อนๆมาดูเร็ว แถมยังแสดงความมองโลกในแง่ดีว่าไฟไหม้อย่างนี้ก็ดีแล้ว เราได้กำจัดขยะไปตั้งเยอะ ซึ่งในใจครับ ผมมั่นใจว่าตอนนั้นคุณโทมัสเขาไม่สามารถทำอะไรได้แล้วในตอนนั้น เขาจะไปดับไฟให้ทันท่วงทีและกู้คืนผลงานทั้งหมดมา มันก็เป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เขาโฟกัสและควบคุมได้ มีแต่ทัศนคติที่เขามีต่อเหตุการณ์นั้นๆ เขาทำการสร้างโรงงานขึ้นมาใหม่ในวันรุ่งขึ้นครับ โดยไม่กลับไปมองในอดีตที่ถูกทำลายไปเลย ถึงแม้ชีวิตของเขาครับอาจจะเริ่มต้นด้วยความผิดพลาด แต่เขาไม่ทำในสิ่งที่ผิดพลาดเหล่านั้นมาเป็นข้ออ้างในการที่จะไม่ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ เขาเชื่อว่าเขาจะควบคุมชีวิตตัวเองให้ได้ ไม่ว่าจะต้องทำอย่างไรก็ตาม เขาเชื่อว่าเขาทำได้ครับ ทีนี้ครับ ถ้าเราเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงของเรา ไม่ว่าคุณจะเจอกับเหตุการณ์อะไรต่อให้มันจะแย่สักแค่ไหนก็ตาม ลองเริ่มต้นถามตัวเองว่า มีอะไรบ้างล่ะ ที่คุณจะควบคุมและเปลี่ยนแปลงได้ และขอให้คุณได้ลงมือทำในสิ่งเหล่านั้นแหละครับ เพราะต่อให้คุณจะใช้พลังงานมหาศาลไปโฟกัสกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ สุดท้ายแล้วมันก็จะไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเลย ข้อที่สามครับ say no to self pity พูดง่ายๆว่ากล้าปฏิเสธที่จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น มันยากครับที่คนเราจะหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ในทุกวันนี้ผมก็มีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้น ด้วยเหตุที่ชีวิตในยุคใหม่ครับ มักจะทำให้เราใฝ่หาความสมบูรณ์แบบ ทันทีที่เราเริ่มตั้งคำถามกับความสำเร็จและเกียรติประวัติของตัวเอง เราก็มักจะขยับเพิ่มมาตรฐานของเราให้สูงไปเรื่อยๆ ทั้งนี้ครับย่อมเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะเปรียบเทียบกับผู้อื่น หรือแม้กระทั่งรู้สึกอิจฉาพวกเขาซึ่งสิ่งสำคัญคือคุณต้องรู้เท่าทันตัวเอง อย่าให้ความรู้สึกเหล่านั้นมาทำให้คุณรู้สึกต่ำต้อย เปรียบเทียบกับคนอื่นได้ครับ แต่ขอให้คุณพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ อย่านำความรู้สึกที่คุณเอาไปเปรียบเทียบหรือรู้สึกอิจฉาใคร มาทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตนี้คุณคงไม่มีทางประสบความสำเร็จแบบนั้นหรอก ผมขอร้องครับ เมื่อคุณรู้สึกอยากจะเปรียบเทียบกับใคร เปรียบเทียบและให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะพัฒนาไปให้ถึงจุดนั้น นี่แหละครับ เป็นการเปรียบเทียบที่จะพัฒนาตัวคุณ เพียงแค่เริ่มต้นซาบซึ้งกับสิ่งที่คุณมีก่อน แล้วตัวคุณตัดสินใจว่าจะเป็นคนควบคุมโชคชะตาของคุณเอง เพียงเท่านี้คุณก็ไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานไปกับการเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วครับ เพราะคุณจะเปรียบเทียบกับตัวคุณเองในเมื่อวานนี้เท่านั้น ข้อที่สี่ครับ Say no to whining ปฏิเสธที่จะบ่นด่าในสิ่งแย่ๆ หากคุณอยากจะมีชีวิตที่ซาบซึ้งกับสิ่งที่คุณเป็นหรือสิ่งที่คุณมี วิธีง่ายๆครับ ลองเลิกบ่นเรื่องต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน หลายครั้งเวลาที่เราเจอเรื่องแย่ๆแล้วเราบ่น มันเหมือนจะมีความรู้สึกดีใช่ไหมครับ แต่ผมมั่นใจเลยว่าหลังจากนั้น มันจะมีความรู้สึกว่า ทุกอย่างมันแย่ลง คุณไม่สามารถไปควบคุมอะไรได้เลย นี่เป็นความรู้สึกที่เกิดกับผมครับ เวลาผมได้บ่นหรือโทษในสิ่งที่ผมเองก็ควบคุมไม่ได้ สำหรับผู้คนสถานการณ์และเหตุการณ์ที่ทำให้คุณไม่มีความสุขหรือเศร้า การบ่นเป็นวิธีแรกที่เราจะนึกถึง และเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำลายความรู้สึกดีให้ตัวเราครับ มีประโยคนึงที่ผมได้อ่านมาครับ It doesn't matter what happens to you but how you react to what happens to you ไม่สำคัญเลยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ แต่คุณจะตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณอย่างไรเนี่ยแหละ ถ้าคุณเอาแต่คร่ำครวญอยู่เสมอ คุณจะไม่เห็นผลอะไรที่ดีขึ้นเลย อย่าประมาทพลังแห่งการคิดลบครับ โดยเฉพาะการบ่นในเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นี่แหละ เพราะมันสามารถทำลายความรู้สึกเชื่อมั่นในชีวิตของคุณได้อย่างไม่รู้ตัวครับ หากเราจำได้ในเรื่องของจิตใต้สำนึก คำพูดที่เราพูดกับตัวเองหรือพูดออกไปให้คนอื่น มันสำคัญมาก จิตใต้สำนึกของเราเขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราพูดนั้นเป็นความรู้สึกอะไร เราพูดดีหรือไม่ดี สิ่งเหล่านั้นเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกทั้งหมดครับ ถ้าคุณเอาแต่พูดว่าชีวิตนี้คงไม่ประสบความสำเร็จ ชีวิตนี้คงไม่สามารถออกจาก comfort zone ไปทำอะไรที่มันดีกว่านี้ได้ จิตใต้สำนึกของคุณก็จะเชื่อในสิ่งที่คุณพูด และเขาก็จะทำให้คุณเจอแบบในสิ่งที่คุณคิดเนี่ยแหละครับ ดังนั้นแล้วคำพูดที่คุณพูดกับตัวเองในแต่ละวันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คัดกรองคำพูดที่คุณจะพูดออกมาให้ดี ใช้คำพูดที่เชื่อมั่นในตัวของคุณเอง ใช้คำพูดที่จะทำให้คุณก้าวหน้าในชีวิต ใช้คำพูดดังราวกับว่าชีวิตนี้คุณจะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะอยู่ในช่วงชีวิตใดก็ตาม ข้อที่ห้าครับ Say no to the impression กล้าปฏิเสธที่จะเป็นที่ยอมรับของทุกคน ผู้เขียนเขาบอกว่าหยุดพยายามอย่างหนักเพื่อสร้างความประทับใจให้ผู้อื่น และแสร้งทำเป็นว่าคุณไม่ได้ทำให้คนอื่นมาชอบคุณ Stop trying so hard to impress others and pretend you are something you are not วินาทีที่คุณเลือกที่จะหยุดพยายามอย่างหนักที่จะกลายเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้เป็นจริงๆ เมื่อคุณทิ้งหน้ากากทั้งหมด คุณจะยอมรับตัวเองและเข้าใจว่าผู้คนจำเป็นต้องรักคุณกับตัวตนที่แท้จริงของคุณเท่านั้น ไม่ใช่อุดมคติของใคร ไม่ใช่ตัวตนอันสมบูรณ์แบบในความคิด แต่เป็นตัวตนจริงๆ ที่คุณเป็นต่างหาก ข้อที่หกครับ Say no to resisting change กล้าที่จะไม่ยอมรับในสิ่งเดิมๆ พูดง่ายๆครับ คุณต้องกล้าเพื่อที่จะออกจากพื้นที่แห่งความสบายไปเจอในสิ่งที่คุณเองก็ไม่รู้ คุณผู้ฟังคิดภาพในตอนที่เราออกไปเที่ยวในที่ใหม่ๆอ่านหนังสือที่เราเองก็ไม่รู้เนื้อหาในนั้น หลังจากที่เราเจอประสบการณ์เหล่านั้น ในตอนที่เราเจอเราอาจจะรู้สึกว่าไม่รู้ รู้สึกงง รู้สึกไม่รู้จะรับมือกับเรื่องราวเหล่านั้นอย่างไร โดยเฉพาะเวลาที่ผมไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปในที่ที่ผมไม่เคยไป ผมก็มีความรู้สึกว่าผมอยากกลับบ้าน ผมรู้สึกกลัว แต่พอผมผ่านจุดจุดนั้นมาได้ครับ ผมรู้สึกว่าประสบการณ์เหล่านั้นทำให้ผมเติบโตได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย ถึงแม้ว่าตอนที่ผมกำลังเจอเรื่องราวร้ายๆเหล่านั้นอยู่ มันจะรู้สึกกลัว รู้สึกว่าหาทางออกไม่เจอ แต่เชื่อผมเถอะครับ การเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะดีหรือแย่ เป็นสิ่งเดียวที่จะช่วยคุณก้าวไปข้างหน้าอย่างก้าวกระโดด แม้ว่าในตอนแรกจะดูเจ็บปวดและยากลำบากก็ตาม และแน่นอนคุณจะรู้สึกแบบนั้นเสมอ แต่การเปลี่ยนแปลงทำให้เราพัฒนาชีวิตและชีวิตผู้คนรอบตัวของเราได้ด้วย จงทำตามสัญชาตญาณดิบของคุณ ยอมรับการเปลี่ยนแปลง อย่าต่อต้านพวกเขา และคุณจะพบความหมายที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น Whatever that happened in your life is always grateful. สิ่งใดก็ตามครับที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ ต่อให้จะดีหรือแย่สิ่งเหล่านั้นสวยงามเสมอครับ ข้อที่ เจ็ด Say no to excuses ปฏิเสธที่จะแก้ตัวครับ แน่นอนเลยครับการหาข้อแก้ตัวไม่เคยทำให้คุณรู้สึกดีหรือพัฒนาขึ้น นอกเสียจากคุณได้โยนความรับผิดชอบให้กับคนอื่น หลายครั้งที่เราจำกัดตัวเองในขณะที่เรามองหาข้อแก้ตัวอยู่ตลอดเวลา แทนที่จะมองหาวิธีพัฒนาตัวเอง เราโกหกตัวเองโดยใช้ข้อแก้ตัวทั้งหมด เพื่อที่จะโยนความรับผิดชอบของเราให้กับคนอื่นครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ แปด Say no to spending time with uninspiring, critical or negative people. หยุดใช้เวลากับคนที่ฉุดรั้งพลังงานของคุณครับ คนที่ฉุดรั้งหรือดูดพลังชีวิตของคุณ คือสิ่งที่คุณต้องปฏิเสธให้ได้ต่อให้จะยากสักแค่ไหนก็ตาม เพราะคุณจะต้องทำให้ค่าเฉลี่ยของคุณที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วย มีคุณภาพที่ดีที่สุด คัดกรองความสัมพันธ์ให้ดี เพราะความสัมพันธ์ที่ดีจะทำให้คุณมีพลังในการใช้ชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ ลองคิดภาพในตอนที่เราอยู่กับกลุ่มคนที่ toxic กลุ่มคนที่ไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเรา รู้สึกว่ามันหมดพลังใช่ไหมครับ เวลาเป็นสิ่งที่มีค่า เลือกคนกลุ่มเล็กๆก็พอแล้วที่จะเติมพลังและท้าทายให้ชีวิตคุณดีขึ้น เรื่องของความสัมพันธ์คุณภาพสำคัญกว่าปริมาณเสมอครับ ดังนั้นเลือกความสัมพันธ์ในชีวิตของคุณให้ดีครับ นี่ก็เป็นบทความที่ผมนำมาฝากคุณผู้ฟังนะครับ The Eight No's That Lead Me to Success แปดสิ่งที่คุณต้องกล้าปฏิเสธเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จของชีวิตครับ ผมมั่นใจว่าคุณผู้ฟังได้ไอเดียได้ข้อคิดจากบทเรียนนี้ไปต่อยอดในการพัฒนาตัวเองได้อย่างมีคุณค่าแน่นอนครับ และถ้าคุณผู้ฟังชอบ podcast ใน episode นี้ครับ คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามการเรียนรู้ใหม่ๆจาก The Library Podcast ได้ครับ หากอยากสนับสนุน The Library ครับ ตอนนี้ The Library มีระบบสมาชิกใหม่นะครับ เดือนละ สามพัน บาท และก็สามารถส่งชื่อที่อยู่ความฝันและก็ไลฟ์สไตล์มาที่อีเมล ผมจะเลือกหนังสือที่เหมาะกับคนจริงๆ และจะส่งไปให้ถึงบ้านเลยครับ หรือถ้าอยากสนับสนุน The Library Shop ครับคุณฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ หนังสือทุกเล่มเป็นหนังสือที่ผมคัดกรองเนื้อหามาอย่างดี เป็นหนังสือที่คุณควรได้อ่านสักครั้งในชีวิตครับ แล้วเรามาเจอกันใน The Library Podcast ใน episode หน้าครับ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมไลออน The Library ขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันของคุณครับ สวัสดีครับ